ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ หาดชมดาวนะครับ วันนี้นะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ
แบบนี้
ใหม่น้ำลดไหม
บางทีมันก็ลดบางทีมันก็ไม่
ช่วงไหนต้องมา
ช่วงประมาณ
เดือน
ประมาณเดือนนี้แหละ
<laughs> หลอกพี่วะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ใช่อันนี้เดือน
ต้องเดือนอะไรอ่ะ เดือนอะไรพฤษภาเหรอ
อันนี้เดือนตุลา
นี่ตุลานะพฤศจิกานะ
ต้องมาก่อนหรือหลังออกพรรษา
ช่วงที่แนะนำมาหาดชมดาวนะครับ ก็คือช่วงเดือน 11-12 นะครับผมจะสวยงามแบบภาพนี้เลยนะครับ สักวันผมจะกลับไป
วันที่ 3 ของอุบล เราจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะครับ 3,000 โบกนะฮะแล้วลองติดตามกันนะครับว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวช่วงปลายฝนอย่างเงี้ยตรงไหนบ้างนะครับ ชื่ออะไรนะ น้องหลิน
น้องหลินค่ะ
อ๋อ น้องหลินจะพาพี่อมไปไหนวันนี้ครับ
ค่ะก็จะพาไป ชมจุดไฮไลท์3,000โบกค่ะ แล้วก็จะพาไปถ่ายรูปตรงที่เกาะหินชั้นด้วยค่ะ
ดีมาก จะไปเจอตัวเขาเรียกว่าแอ่งที่เป็นรูปมิกกี้เมาส์ป่ะ
ตัว
มีไหมฮะ
มีค่ะ
หนูถ่ายรูปสวยหรือเปล่า
สวยค่ะ
หนูต้องถ่ายรูปให้สวยนะ
ค่ะ
เราก็มาถึงที่ 3,000 โบกแล้วนะครับ ช่วงฤดูน้ำหลากแบบนี้เนี่ย อาจจะท่องเที่ยวได้ไม่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้บางจุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยนะครับ ชื่อน้องอะไรนะ
น้องหลิน
น้องหลิน น้องหลิน น้องหลิน น้องหลินนะครับ พาท่องเที่ยวประมาณ 3 จุดนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะครับ ลองไปดูกันครับว่าจะ สนุกขนาดไหนนะฮะ มากัน 3 คน เพราะว่าอีก 2 คนนี่คือไม่ไหวครับ ชราภาพ <laughs> เมาเก่ง นี่นะฮะ เราก็จะมีน้องงัวนะน้องวัว น้องงัว น้องงัว ขั้นกลางเราอยู่นะครับ พออะไรงัวให้แน่ ใส่สีแดงแล้วครับ เราก็จะกลัวน้องงัวหน่อยนิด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 หน่อยหน่อยนะฮะ <laughs> งัวหน่อย นี่นะครับ เราก็จะขึ้นรถ ขึ้นเรือตรงนี้นะครับ ไปครับ ตอนนี้กำลังล่องเรือนะฮะ จะไป ไหนนะ
ค่ะ
แอ่งแรกที่ไหนนะครับ
จะเป็น ลาน3,000โบกค่ะแล้วก็แก่งหินชันค่ะ
อ๋อ นี่ครับผม เนี่ยฮะ
ก็คือ น้ำมันอาจจะท่วมถึงตรงนี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเยอะจริงๆมันก็ถึงตลิ่งได้นะคะ
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป สู่ที่แรกนะครับ สถานที่แรกน่าจะอยู่ตรงจุดด้านหน้านี้นะฮะ สถานที่แรกนี่คือที่ไหนนะครับผม
ชั้นครับ
เกาะหินชั้น ทำไมถึงเรียกว่าเกาะหินชั้นนะครับ
ตรงนั้นครับมันจะเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ครับตรง ข้างหน้า
อ๋อ บริเวณเกาะหินชั้นนะครับผม ด้านหน้านี้นะครับ โอ้เกาะแก่งเกาะแก่งเกาะแก่งหู ลึก เศษ ไม้ ที่ถูกน้ำพัดมา
ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นโพรงที่น้ำด้านนอกสามารถเข้ามาได้นะครับ แล้วเราจะเห็นอยู่ตรงไกลๆตรงนู้นนะครับ จะเป็นโพรงที่น้ำด้านนอกไม่สามารถซึมเข้ามาได้ สีมันเลยแตกต่างกันนะครับผม แล้วถ้าช่วงที่ไม่ใช่ฤดูน้ำหลากแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใสมากนะครับ อย่างสังเกตเห็นได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวที่3,000โบกนะครับ ก็ ตรงนี้นะฮะจะเป็นหินเขาเรียกว่า หินชั้นใช่ไหมครับน้องหลิน ใช่ แล้วก็จะมีแอ่งน้ำที่เกิดจากน้ำที่เซาะกัดเซาะเข้ามาตลอดทั้งปีนะครับผม ดังนั้นเนี่ยช่วงหน้าฤดูน้ำแบบนี้จะมาเที่ยวได้แค่ประมาณ 2-3 จุดเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยใครอยากมาเที่ยวอำเภอ
โพไซ
อะไรนะโพไซ
อำเภอโพไซค่ะ
อำเภอโพไซนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีต้องแพลนดีๆนะครับ ถ้าช่วงฤดูน้ำหลากแบบนี้เนี่ยอาจจะมาได้เจอที่ท่องเที่ยวน้อย แต่ว่าก็มาได้นะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนี่สวยงามมากนะครับผม ไว้แวะมากันเยอะๆนะครับ
ค่ะมันเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืมแสดงว่ามันต้านน้ำอยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดคลื่นแบบนั้นจริงๆน้ำมันไม่ได้ลึกมากใช่ปะ
คะแม่น้ำโขงเหรอคะ
ครับ
ลึกมากค่ะ
<laughs> ลึกประมาณไหนหลินลึกประมาณไหน
คะ ประมาณ60-70 เมตรได้นะคะ น้ำท่วมหมด100
อืม
เมตรได้ค่ะ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเรือ มาแถวนี้ไหม
ใช่ค่ะ ก็มาค่ะแต่ถ้าน้ำลดนะคะ เรือเขาจะวิ่งออกทางด้านนอกค่ะ เพื่อไปดูพวกผาศิลาเลขหินสีหินปะการังหินหัวจระเข้แจกันพญานาคอะไรเนี่ยค่ะ
อืมเยอะเนาะหินเนี่ย
ค่ะ
สามพันโบกนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังมากเลยนะระดับโลกเลยนะ ใช่ไหม
มันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
<laughs>
เพราะว่าตรงนี้นะมันมีที่เที่ยวหลายที่ด้วยค่ะ
อืมครับ การลงทุนในการ ถ่ายรูปของแม่สองนางด้วยเนี่ย
แล้วมันก็ไม่นับเด้อ ยัง
<laughs>
หนึ่งสองสามดีดีดีดิ เท้าอะไร
ไม่ทะเลาะกัน
ก็จะจับไงเหมือนว่าอยู่ที่สูง
เออ เฮ้ย ไม่ เฮ้ยเธอมันได้อ่ะ เสื้ออ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแอ่งอะไรนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสามพันโบกครับผมนะครับตรงนี้ปกติมันจะมีร่องแกนอยู่นะครับ
สามพัน
ตรงน้ำเชี่ยวเนี่ยนะครับ จะมีหัวสุนัขนะครับแล้วก็เป็นร่องแกนด้วย ครับแต่ช่วงนี้เราก็จะเห็นแค่มิกกี้เมาส์นะครับ
อ๋อ อ๋อ ไหนเอ่ยมิกกี้เมาส์อยู่ไหน
ค่ะเดี๋ยวหนูพามาดูนะคะ น้ำพึ่งลดค่ะ มันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็คือตอนนั้นที่ตอนเมื่อเช้ายังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเป็นขอนไม้เนี่ยค่ะ มาแบบมาติดตรงกับมิกกี้เมาส์เนี่ยค่ะ
อ๋อเขาก็เลยตัดขอนไม้ออกให้
ค่ะ แต่ว่าน้ำเพิ่งลดค่ะ ก็เลย
นี่เลยครับมิกกี้เมาส์เพิ่งโผล่นะครับ
มิกกี้เมาส์เพิ่งเลยเป็นสี
เจี๊ยบ
เอิ้นว่าอหย่างเกาะ
บัวลูกเจี๊ยบค่ะ
อ๋อโบกลูกเจี๊ยบโบกลูกเจี๊ยบอันนี้คือหัวไก่
ตรงนี้จะเป็นปากหัว
อ๋อ น่ารัก อันนี้คืออุ้งตีนหมีนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นนะฮะเพราะว่าน้ำมันไม่ใสนะครับ
เอ้ย
ไปยัง
มันเล่นแล้วใช่ไหมน่ะ
เลยครับนะ หายใจแล้ว
ไปเลย
ไปเรื่อย มาเลยครับ
ก็วันนี้นะครับ 3,000 โบกทริป 3 วัน 2 คืนที่อุบลราชธานีเราปิดท้ายที่นี่นะครับคือ 3,000 โบก ถ้า ตอนฤดูน้ำที่ไม่หลากแล้วเนี่ยเป็นฤดู แล้งนิดนึงนะครับ ค่อยกลับมาเที่ยวใหม่นะครับผม บ๊ายบาย
ช่วงน้ำเยอะอย่างนี้นะครับผม ก็จะมีบรรยากาศที่หลากหลายนะครับ ผู้คนก็มาท่องเที่ยวกันเยอะนะครับ
ค่ะลงจากรถก็จะเดินขึ้นชม3,000โบกประมาณ100 เมตรเศษๆค่ะได้เที่ยวได้เต็มร้อยเลยค่ะ ช่วงนั้นน่ะ
เหมาลำประมาณ 300 บาท
รถสองแถวเหมาทั้งคันค่ะ 200
สองแถว ทั้งคัน 200 อ๋อ
ใช่ค่ะ ไปกลับ
เวลาราคาเดียวกับเรือเลยเนาะ ราคาเดียวกัน
รถ200ค่ะ เรือ300ค่ะคุณพี่ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วพบกันกับการท่องเที่ยวโอบกอดธรรมชาติกับคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย